คนเก่าๆนะคะที่จบกันไปแล้ว ช่วงนี้เขามีการเข้ามาติดตามส่องคุณทางโซเชียลบ้างหรือไม่นะคะ ลองมาเช็คไปพร้อมๆกัน นี่เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อะไรดีเราก็รับไป อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ โอเค พลังงานที่เด่นๆนะคะ จะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน และก็พลังงานที่เด่นๆอีกราศีหนึ่งก็จะเป็นชาวราศีธนูนะคะ คนคนนี้กับคุณแน่นอนค่ะ เคยอยู่ในความสัมพันธ์กัน เคยเป็นคู่รักกันนะคะ มีไพ่ สองถ้วยขึ้นมาเนี่ยไพ่คู่รัก แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ได้จบจบกันไปนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าเขาอะ ลืมคุณหรือยัง เขายัง move on จากคุณไม่ได้ ห้าถ้วย นะคะ ยังอยู่ตรงนี้ ยังลืมคนเก่าไม่ได้นะคะ ยังไม่สามารถที่จะไปเปิดใจให้คนใหม่ๆได้ จริงๆในช่วงนี้บอกเลยนะคะ หลังจากที่เลิกกับคุณไปแล้วอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครเข้าหาเขา มีคนเข้ามาสนใจเขา มีคนพยายามที่จะ เข้ามาสานสัมพันธ์กับเขา และในขณะเดียวกันน่ะ ตัวเขานั่นแหละ ก็พยายามเปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้ไปลองพูดคุยกับคนใหม่ๆ สิ่งที่เขาทำอ่ะ คือเขาก็ต้องการที่จะเหมือนไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็พยายามเอาตัวเองออกจากความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกเสียใจ ที่ยังคงรักแล้วก็คิดถึงคุณ แต่ถามว่าเขาทำสำเร็จไหม เขายังทำไม่สำเร็จ ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนคนคุยหรือไปลองคุยกับใคร แต่เขาก็ยังกลับมานึกถึงคุณอยู่เช่นเดิมนะคะ ความสัมพันธ์นี้บางคนนี่คือจบกันไปแบบทะเลาะกันเนาะ แต่บางคนอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันหรอก ก็อยู่ดีปุบปับรักกันมาดีๆ ก็เงียบหายกันไปเฉยๆนะคะ แล้วลึกๆในใจของเขาตอนนี้บอกก่อนเลยนะคะ ว่าอย่างที่บอกเขายังไม่ได้ลืมคุณ นะ เขาก็ยังมีการเข้ามาสอดส่องดูคุณ การส่องของเขาอ่ะ มีพลังงานบางอย่าง เป็นพลังงานของคนที่อยากที่จะกลับมาเริ่มต้น นะคะ เนี่ยไพ่เดอะซันนะคะ เขายังมีความหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันยังสามารถที่จะเริ่มใหม่ได้ การจบครั้งนั้นอ่ะ มันไม่ใช่การสิ้นสุด มันยังมีโอกาสที่จะกลับมาเปลี่ยนแปลงหรือมาปรับเปลี่ยน เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อกันได้นั่นเองนะคะ ดูแล้วเขาก็ยังมีการ มาสอดส่องคุณนะ แล้วทีนี้ขอดูซิว่าแล้วเขาอ่ะ จะทักมาหาคุณหรือไม่ ขอสามใบซิจะทักไหม ไพ่ The Fool นะคะ ไพ่ The Moon ค่ะ แล้วก็ไพ่ เอ่อ เก้าเหรียญ เขาคิดจะทักนะ คิดอยู่นะคะ แต่ช่วงนี้หลังจากที่มาส่องคุณแล้วอะ พยายามที่จะทัก พยายามที่จะเข้าหา แต่ก็ยังไม่กล้า ขอรวบรวมความกล้าก่อนนะ ดูก่อนว่าถ้าทักไปแล้วอะ คุณอะจะยินดีพูดคุยกับเขาไหม เพราะไพ่ The Moon น่ะมีความคิดถึงมาส่อง แต่ว่ามันก็มีอาการกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะ ทีนี้จุดหนึ่งที่ทำให้เขาอะ เอ่อ กล้าๆกลัวๆที่จะทักมาหาคุณ เพราะว่าไพ่ The Fool เขาอาจจะทักมาหาคุณมาพูดคุย แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าอยากจะกลับมาเป็นแฟนนะคะ เก้าเหรียญเขาก็ยังแฮปปี้กับการเป็นโสด ยังอยากที่จะแค่คุยเห็นไหมคะ คนคุยกับนกนะ ดังนั้นตรงนี้แหละที่มันเป็นจุดที่เขาไม่กล้าทัก เพราะเขากลัวว่าพอทักมาแล้วอ่ะ เขายังไม่แบบให้คำตอบว่าฉันอยากกลับมาคบกับเธอ ฉันอยากเป็นแฟนกับเธอ ฉันอยากมีสถานะกับเธอ กลัวว่าเราอ่ะจะไม่ต้อนรับนะคะ เพราะเห็นชัดเลยว่า The Fool กับเก้าเหรียญอ่ะ เขาอยากทักมาแล้วก็คิดจะทักมา แต่เป็นการทักมาพูดคุยกันอ่ะ แบบไม่มีสถานะแบบที่เล่นที่จริงก็ได้แบบเพื่อนแบบคนคุยนะ ทีนี้ดูสิอ่ะ แล้วยังไงต่อ กลัวเขามองว่าคุณดุนะคะ หรือคุณอาจจะเคยพูดอะไรไว้ก็ได้ในลักษณะที่ว่าถ้าทักมาหรือถ้าเข้ามาแล้วไม่จริงจังไม่จริงใจอ่ะ ยังเล่นๆไปเรื่อยอ่ะ คุณอ่ะไม่เอานะคะ เนี่ยถือดาบรอเลยเป็นราชินีดาบนะคะ ดังนั้นคนคนนี้ The Magician นะเขาจะเป็นคนที่ ทริกกี้นิดนึง เป็นคนที่ฉลาดไหวพริบดี เหมือนฉลาดแบบ เล่ห์เหลี่ยมเยอะ เขาก็เลยกำลังจดจดจ้องจ้องหาวิธีอยู่ หาวิธีที่จะเข้าหาคุณ เข้าหายังไงไม่โดนด่า เข้าหายังไงที่คุณน่ะจะยอมคุยกับเขา โดยที่คุณน่ะไม่ใส่ความคาดหวังในการที่จะให้เป็นแฟนในครั้งแรกนะคะ แต่ถ้าคุณให้คำตอบสั้นๆว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม แปดไม้ The Magician มีการติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์มาอย่างแน่นอน บางกรณีจะเดินทางมาเจอด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณมีคำถามต่อไปว่าติดต่อกลับมาแล้วจะกลับมาเป็นแฟนไหม ยังไม่กลับมาเป็นแฟน แค่อยากจะกลับมาพูดคุยก่อน ขอดูซิว่า แล้วเพราะอะไรอ่ะ ถึงไม่กลับมาเป็นแฟนเลย สิบไม้ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็เจ็ดดาบ ก็ตัวเขาอ่ะยังไม่พร้อม เขารู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่เขาอยากจะทำนะคะ อยากจะไปโฟกัสในชีวิต บางคนอาจจะงานยุ่งมีปัญหามากมาย หรือบางคนเขาก็อาจจะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับความรักครั้งก่อนนะคะ หรือบางคนเขาก็ยังไม่อยากชัดเจนกับคุณ เพราะว่าเขาก็ยังอยากที่จะมีตัวเลือก อยากที่จะลองไปคุยกับคนอื่นอยู่ ประมาณนั้นนะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าในแง่ของความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ เขาก็ยังไม่พร้อมจริงๆที่จะตัดขาดกับคุณนะคะ และก็ต่อให้คุณกับเขาอ่ะจะเลิกกันไปกี่ครั้ง เชื่อว่าตัวเขาอ่ะก็จะหายไปจากคุณแค่พักหนึ่ง พอเขาเริ่มคิดถึงคุณเขาทนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเขาก็วนเวียนกลับมาเอง นะคะ ซึ่งตรงนี้นะชามองว่าถ้าคุณยินดีที่จะมีเขาก็เปิดโอกาสให้เขา แต่ถ้าการมีเขาแล้วคาดหวังว่ามันจะต้องกลับมาเป็นแฟนกันในทันทีก็คงยังนะ ทีนี้ถามต่อสรุปสามใบในอนาคตมีเกณฑ์ที่เขาจะเลือกเราเป็นแฟนไหม สามใบรู้เรื่อง สามเหรียญค่ะ Death แล้วก็ Empress แน่นอนค่ะ ถ้าคุณรอได้ ในอนาคตมีเกณฑ์ที่เขาจะเลือกคุณเป็นตัวจริง Empress เป็นไพ่ภรรยา ถ้าเขาเป็นผู้ชายคุณนี่แหละคือภรรยา คือแม่ของลูกเขา แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาอะอยากจะเป็นภรรยาของคุณ เป็นแม่ของลูกคุณนะคะ และไพ่เดทเนี่ยคนเก่าเนี่ยแหละกับคุณที่มีปัญหากันเนี่ย เขาอะคิดในเรื่องที่จะกลับมาชัดเจน กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไพ่สามเหรียญจะมันจะเกี่ยวกับการกลับมาพัฒนาต่อยอด การมาวางแผน การมาแก้ไข การมาก่อสร้างนะคะ ดังนั้นคนเก่าคนนี้ที่จบไปแล้ว มีโอกาสที่ในอนาคตเขาจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไปจนถึงขั้นเป็นตัวจริงนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณจะรอไหวไหม เพราะว่ามันไม่ใช่ในตอนนี้ ซึ่งเขายังไม่มีความพร้อม หรือเขาก็อาจจะพร้อมแล้วแต่ยังไม่อยากจะพร้อมนะคะ เพราะก็ยังอยากทำอย่างอื่น หรือก็ยังอยากที่จะชิลๆเลือกๆคนอื่นไปก่อนก็เป็นไปได้ แต่แนวโน้มถ้ารอไหวมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นตัวจริงนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นัชชาด้วยนะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ